ค่ะมาถึงเวลาของกฤษณะลับไม่ลวงในวันนี้นะคะพี่อ๋อยจะพาไปชมการบริจาคโลหิตค่ะถือเป็นอีกหนึ่งวิธีทำความดีนะคะแล้วก็เป็นน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการจะทำความดีเพื่อพ่อในช่วงของวันเฉลิมพระชนมพรรษาในครั้งนี้นะคะพี่อ๋อยบอกว่าการบริจาคโลหิตนั้นไม่น่ากลัวอย่างที่คิดไปติดตามกันค่ะ
โอ้นี่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยแม่คุณผู้ชมครับว่ากันว่าการบริจาคที่มีคุณค่าสูงอย่างหนึ่งในชีวิตคนเรานั้นคือการบริจาคโลหิตครับแหมพูดถึงบริจาคโลหิตบริจาคเลือดเนี่ยหลายท่านอาจจะเสียวๆหลายท่านอาจจะกลัวรวมถึงตัวผมเองด้วยแต่วันนี้ฮะผมจะเอาชนะความกลัวด้วยความกล้ากล้าทำความดีด้วยการบริจาคโลหิตครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้กฤษณะรับบำรุงจะมาขอบริจาคโลหิตหน่อยครับ
ค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
โอ้โหคุณหมอฮะแล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยเคยมีมนุษย์ล้อมาบริจาคโลหิตนี่เยอะไหมครับ
เอ๊ดูเหมือนจะยังไม่เคยมีเลยนะคะนี่คงจะเป็นท่านแรกนะเนี่ย
นะฮะโอ้โห จากลงทะเบียนไว้ใช่ไหมคุณหมอฮะ
เชิญเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเชิญตรงนี้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ นี่ก่อนอื่นต้องมาบริก่อนจะบริจาคโลหิตเนี่ยนะก็มาขั้นตอนแรกคือกรอกใบสมัครก่อนใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ ประวัติของผู้บริจาคโลหิตเนี่ยเราจะเก็บเป็นความลับนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นการชี้บ่งว่าเป็นใครอะค่ะ เพราะนั้นจำเป็นด้วย แต่ว่าประวัติต่างๆเนี่ยทางศูนย์จะไม่เปิดเผยอะค่ะ เดี๋ยวห้องนี้ก็จะเป็นการตรวจคัดกรองนะคะ ความเข้มข้นโลหิต เช็คความดันโลหิต แล้วก็
ตอนนี้ฮะ
ถ้ามีปัญหาในข้อคำถามไหนก็จะได้สัมภาษณ์กัน
สวัสดีครับ อ่าคุณหมอครับ เสร็จจากนี้ก็ ยังไงต่อนะครับคุณหมอฮะ
ก็มาลงทะเบียนนะคะ อันนี้เป็นจุดลงทะเบียน เดี๋ยวเชิญข้างในเลยค่ะ
อ๋อนี่นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีท่านครับ ขั้นตอนต่อไปก็ดื่มน้ำไปครับคุณหมอครับ
ใช่ค่ะอันนี้เพื่อให้ร่างกายสดชื่นนะคะ แล้วก็เพิ่มเลือดไหลเวียนในร่างกายหลังจากบริจาคโลหิตก็จะไม่เป็นลมค่ะ
อ๋อครับ เราต้องดื่มมากแค่ไหนครับคุณหมอครับ
ประมาณสองสามแก้วนะคะค่ะเต็มที่ค่ะ
โอ้ก็เต็มที่เลยนะฮะ โอ้เล่นน้ำมาหล่อเลี้ยงร่างกายให้ฟิตเปี้ย
ใช่ค่ะ
ฟิตปัง <laughs> คุณหมอครับนี่ก็มาถึงห้องรับบริจาคโลหิตแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเนี่ยค่ะห้องรับบริจาคโลหิตค่ะ
จะต้องทำยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นเตียงนอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพยาบาลก็จะ ทำความสะอาดที่ที่แขนนะคะ แล้วก็เจาะเลือดค่ะ ตอนนี้เราก็นอนสบายๆประมาณห้านาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะ
เยี่ยมมากฮะ โอ้คุณหมอฮะจากนี้ไปไหนต่อครับคุณหมอครับ
ค่ะตอนนี้เสร็จการบริจาคโลหิตแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปพักดื่มน้ำนะคะแล้วก็รับประทานอาหารว่างเพื่อจะให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นขึ้นนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะคอยดูแลว่าหลังบริจาคโลหิตเนี่ยไม่เป็นลมไม่มีอาการวิงเวียนนะคะเป็นช่วงที่สำคัญเหมือนกันนะคะ
แล้วเลือดหลังจากรับบริจาคไปแล้วนี่นะครับ
ค่ะ
ไปที่ไหนฮะ
อ่าเราจะไปแยกเป็นส่วนประกอบของเลือดซึ่งก็จะมีเม็ดเลือดแดงมี น้ำเหลืองหรือว่าพลาสมานะคะแล้วก็มีเกล็ดเลือดนะคะเม็ดเลือดแดงก็ไปให้คนที่โลหิตจางหรือว่าคนที่เลือดออกนะคะพลาสมาก็ไปให้ในคนที่ขาดโปรตีนนะคะหรือว่าเป็นโรคเลือดออกหยุดยากนะคะส่วนเกล็ดเลือดนี่ก็ไปให้คนที่เกล็ดเลือดต่ำอย่างเช่นโรคไข้เลือดออกนะคะเราก็จะใช้ประโยชน์ของเลือดเนี่ยครบทุกส่วนเลยไม่เหลือทิ้งเลยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ เอ๊ะถ้าจำนวนที่บริจาคมาเยอะขนาดนี้เพียงพอไหมฮะต่อความต้องการ ของโรงพยาบาลหรือคนเจ็บคนป่วยนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะถ้ามองในภาพรวมเนี่ยเราต้องการเลือดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะคะซึ่งประชากรไทยนี่ก็ประมาณหกสิบกว่าล้านคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยจะต้องได้เลือดถึง
ครับ
หนึ่งล้านแปดแสนยูนิตแต่ณขณะนี้เราได้ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ต้องถือว่าในภาพรวมเนี่ยยังไม่เพียงพอนะคะ
น้อยนะฮะ ไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ
โอ้งั้นเชิญชวนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใครที่แหมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็รวมถึงมนุษย์ล้อนี่ที่แรกผมนึกว่ามนุษย์ล้อจะบริจาคไม่ได้เนี่ย
โอ้ได้เลยค่ะ
นี่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคุณหมอฮะ
ค่ะ
นี่นะก็เป็นวิธีการทำความดีแบบง่ายๆความดีที่มีอยู่ในตัวของเราเองนั่นคือการได้บริจาคโลหิตครับวันนี้ขอขอบคุณคุณหมออุบลพรนะครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะแล้วเลือดที่บริจาคออกไปเนี่ยฮะ มากแค่ไหนฮะคุณหมอฮะ
ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะแต่ว่าในตัวคนเรานี่จะมีเลือดอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ซีซีแล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นที่บริจาคออกไปแค่
อ๋อ
สี่ร้อยห้าสิบ นี่ถือเป็นส่วนที่เป็นส่วนเกินนะคะที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย
ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะสามารถที่จะให้ไปได้โดยที่ร่างกายเราไม่เป็นไร
แล้วฮะ
ค่ะ
แล้วเกิดว่ามีคนใจปล้ำหรืออยากได้บุญเยอะๆบริจาคแบบหมดตัวเลยได้ไหมคุณหมอฮะ
<laughs> ก็คงได้ครั้งละถุงเดียวแหละค่ะนะคะ
หมดตัวคือตายนะไม่ได้เลือดหมดก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
พอดีพอดีนะคะ แต่ว่าก็ยังคงต้องการโลหิตจากทุกๆท่านอยู่ตลอดเวลานะคะ